สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ในวันนี้นะคะเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับไม้งามนะคะนามมงคลที่ เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้นะคะ จะช่วยเรียกทรัพย์ปรับอากาศให้บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ไม้มงคลสีชมพูนะคะ เหมาะกับการเป็นของขวัญนะคะะก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับไม้มงคลนามนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะอ่ะไป ดูกันเลยค่ะว่าไม้มงคลที่ว่านี้นะคะเขามีชื่อว่านะคะ ออมชมพูนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ หรือว่าเงินไหลมาสีชมพูนะคะ เป็นไม้ประดับที่ เขามีฟอร์มใบที่สวยงามนะคะ สีสันหวานละมุนตา เหมาะสำหรับปลูกไว้ในที่ที่สามารถมองเห็นได้ง่ายนะคะ ในมุมนะคะที่สำหรับใช้พักสายตานั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ออมชมพูนะคะ จัดอยู่ในวงบอนนะคะ มีเขตการกระจายพันธุ์อยู่ในเขตพื้นที่เขตร้อนนะคะ โดยมากนะคะ มักจะพบว่าน้ำยางของพืชสกุลนี้นะคะ ก็คือเขาจะมียางด้วยนะคะ ต้นออมชมพูเนี่ยค่ะ เขาจะมีพิษนะคะ ไม่ควรสัมผัส เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทราบถึงลักษณะโดยทั่วไปของต้นออมชมพูกันนะคะสำหรับต้นออมชมพูนั้นนะคะ เขาจัดเป็นไม้ประดับโชว์ใบนะคะ ในวงบอนเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่เขาจะมีเถาที่มีความยาวมากๆเลย นั่นก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเลยค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับลำต้นของเขาจะมีรูป ทรงกลมสีเขียวนะคะ เขามีรากพิเศษออกมาตามข้อของลำต้นด้วยค่ะ ตรงกาบใบจะมีสีชมพูนะคะ ใบออมชมพูเขาจะมีลักษณะ ใบเขาจะเป็นแฉกนะคะ ส่วนโคนเขาจะเว้าลึกนะคะ ปลายใบเรียวแหลมนั่นเองนะคะ เมื่อเพื่อนๆสังเกตหรือว่าดูดีๆจะ พบว่าเขาจะมีลักษณะคล้ายกับหูกระต่ายนั่นเองค่ะอ่าทีนี้นะคะใบนะคะผิวใบของเขาก็จะเกลี้ยงค่อนข้างเรียบนะคะ ขอบใบหยักเป็นคลื่นบางๆนะคะ แล้วก็ ใบของเขาก็จะเป็นสีชมพูทั้งใบเลยค่ะอ่าอันนี้นะคะก็คือลักษณะโดยทั่วไปของ ต้นออมชมพูนั่นเองค่ะอ่าทีนี้นะคะสำหรับต้นออมชมพูนั้นเขาจะมีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆโดยดอกของเขาจะออกบริเวณที่เป็นส่วนยอดของลำต้นนั่นเองนะคะ ดอกจะมีลักษณะคล้ายกับดอกหน้าวัว แต่ว่า เขาจะออกดอกสวยให้เราเห็นแบบยากมากๆเลยนะคะ ก็เลยเชื่อกันว่าถ้าหากใครนะคะที่ปลูกแล้วมีดอกแสดงว่าผู้นั้นกำลังจะมีโชคลาภมาเยือนในไม่ช้านั่นเองค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับออมชมพูนะคะ เชื่อกันว่าต้นออมชมพูนะคะ เป็นไม้งามนามมงคลที่เรานะคะควรจะหามาปลูกไว้ในบ้านนะคะ โดยมีความเชื่อกันว่าสามารถที่จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ และก็หนุนนำให้ร่ำรวยนะคะสำหรับบ้านใดที่ทำการค้าขายก็จะทำการค้าขายดีนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะหากผู้ใดที่ปลูกแล้วนะคะ ต้นออมชมพูเขาออกดอกให้เห็นนะคะ ก็จะแสดงว่ากำลังจะมีโชคลาภก้อนใหญ่มาสู่ผู้ปลูกในไม่ช้านั่นเองค่ะอ่าแบบนี้เพื่อนๆห้ามพลาดนะคะ รีบๆไปหามาปลูกไว้เลยค่ะ นอกจากจะเป็นไม้งามนามมงคลแล้วนะคะ เขาก็ยังเป็นไม้ที่ให้ประโยชน์นะคะ คือช่วยในการฟอกอากาศนั่นเองนะคะทำให้อากาศบริสุทธิ์ ดูดซึมสารพิษที่มีอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะ จะปลูกไว้ในบ้านในสวนหรือว่าปลูกใน ห้องทำงานก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับวิธีการปลูกการเลี้ยงดูออมชมพูนะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะคะเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นออมชมพูเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วมากนะคะ สามารถขยายพันธุ์นะคะ ได้ด้วยวิธีการปักชำนะคะ การปักชำนี้ก็ทำได้ด้วยวิธีการไปหักกิ่งของเขามานะคะ แล้วก็สามารถนำไปปลูกลงดินได้เลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการนำไปปักชำในน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งจะใช้วิธีเดียวกับ การปลูกต้นพลูด่างเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ ถ้าเราจะทำการขยายพันธุ์ในน้ำนะคะอ่าทีนี้การปลูกต้นออมชมพูนั้นนะคะ เราสามารถปลูกได้ทั้งหมดสองแบบนั่นก็คือ ปลูกเป็นไม้กระถางและก็ปลูกลงในแปลงดินนั่นเองค่ะ โดยการปลูกและก็การเลี้ยงออมชมพูนะคะ ควรปลูกในดินที่มีความร่วนซุยนะคะ ที่มีความสมบูรณ์ทางอินทรีย์วัตถุ และก็เป็นดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี ไม่อมน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำการปลูกนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะทำการเตรียมดินให้เหมาะสมกับการปลูกต้นออมชมพูนั่นเองนะคะ โดยเขาจะใช้นะคะกาบมะพร้าวสับ ที่เราแช่น้ำนะคะ เราควรแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดินร่วน แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกหรือไม่ก็ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ซึ่งอัตราส่วนก็จะใช้ในอัตราส่วนที่ เท่าๆกันเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก่อนการปลูกเราก็ควรนำกาบมะพร้าวแห้งนะคะ มารองก้นกระถาง ถ้าปลูกลงหลุมก็นำกาบมะพร้าวแห้งมารองก้นหลุมนะคะ ในปริมาณที่พอเหมาะและก็พอดีนั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อเราผสมดินเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็สามารถนำต้นออมชมพูมาปลูกได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้นะคะ อพอปลูกเสร็จเราก็ทำการรดน้ำให้พอชุ่มนะคะสำหรับการปลูกในกระถางนะคะ เราควรจะมีการเปลี่ยนดินนะคะ ทุกๆสามเดือน และก็ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนดินก็ควรใส่ปุ๋ย ละลายช้าหรือปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ผสมรวมกับดินไปด้วยนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มสารอาหารในดินนะคะ ให้มีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยให้ต้นไม้นะคะ ได้รับสารอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นของเขาได้อย่างสม่ำเสมอ และก็จะทำให้ต้นของเขาเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่แล้วก็ต่อเนื่องนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะ ต้นออมชมพูเขาก็ยังเป็นต้นไม้ที่ มีความชุ่มชื้นมากนะคะ จึงควรรดน้ำ ให้ความชุ่มชื้นของแก่เขานะคะ วันละหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าจะรดน้ำวันเว้นวันสำหรับต้นที่มีความเจริญเติบโตและก็แข็งแรงเต็มที่แล้วนั่นเองนะคะ อีกอย่างนะคะ สถานที่ที่ใช้ในการปลูกหรือเลี้ยงดูเขานะคะ ควรเป็นที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบแสงแดดแล้วก็ลมที่พัดแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเจอแสงแดดแรงๆนะคะ จะทำให้ใบของเขาไหม้ได้นั่นเองนะคะ และถ้าตรงไหนที่มีลมแรงนะคะ ก็จะทำให้ต้นแล้วก็ใบของเขาขาดแล้วก็หักงอได้ง่ายนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้สำหรับศัตรูพืชนะคะ ที่พบได้บ่อยเลยนะคะ ของต้นออมชมพูนะคะ ก็จะมีเป็นพวกหนอนแก้วนะคะ ตั๊กแตน แล้วก็หอยทากขนาดเล็กนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้นะคะอ่าเพื่อนๆก็ได้รู้นะคะ ทั้งวิธีการปลูกแล้วก็การดูแลต้นออมชมพูไปแล้วนะคะ ก็หากท่านใดนะคะที่ อยากจะลองไปหามาปลูกนะคะ ก็รีบๆไปหามาปลูกกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่อ่าเป็นไม้งามนะคะ เป็นไม้มงคลนาม และก็ยังมีประโยชน์ช่วยในการฟอกอากาศให้บริสุทธิ์อีกด้วยค่ะ และก็ยังเป็นไม้ประดับนะคะที่มีความสวยงามนะคะทำให้อ่าปลูกไว้แล้วก็ทำให้ สดชื่นนะคะ สดชื่นสายตานะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอีก ไม้นะคะ ชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นไม้มงคลที่เพาะปลูก channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะหากมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ